สารนารู ในโฮโฮโฮสานารู รู สารนารู สารนารู
ห้า วิธีทำให้ผิวขาวสม่ำเสมอทั่วเรือนร่างการันตีได้ผลจริง สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอเป็นปัญหาทั่วไปที่ผู้หญิงอย่างเราๆต้องเผชิญปัญหานี้ยิ่งเด่นชัดมากขึ้นเมื่อมีจุดด่างดำและสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัดบนใบหน้าซึ่งมักเป็นสิ่งแรกที่ผู้คนสังเกตเห็นจึงนำไปสู่ความรู้สึกไม่มั่นใจและอาจส่งผลให้ต้องแต่งหน้าหนักกว่าเดิมโบกจนหนาเพื่อปกปิดแล้วอาจทำให้กลายเป็นปัญหาผิวอื่นๆรุนแรงขึ้น ดังนั้นจึงได้รวบรวมเคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญ ห้า ข้อเพื่อช่วยต่อสู้กับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอของสาวๆจัดการข้อกังวลอย่างมีประสิทธิภาพอย่ารอช้า ไปดูวิธีกันเลยค่ะ ห้า วิธีทำให้ผิวขาวสม่ำเสมอทั่วเรือนร่าง หนึ่ง เติมความชุ่มชื้นให้ผิว ความชุ่มชื้นของผิวมีความสำคัญมากถ้าต้องการให้ผิวดีและถูกฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วควรเติมเต็มผิวด้วยครีมบำรุงหรือมอยเจอไรเซอร์จากสารสกัดธรรมชาติที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวอย่างเต็มที่และเร่งด่วนรวมไปถึงการใช้ไฮยาลูรอนเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยลดความหมองคล้ำและทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ลงโดยมีทั้งรูปแบบบำรุงทั้งผิวหน้าและผิวกายครบถ้วน สอง ผลัดเซลล์ผิวสม่ำเสมอ การผลัดเซลล์ผิวอย่างเหมาะสมจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสและเรียบเนียนกว่าเดิม โดยทั่วไปแล้วควรจะต้องมีการขจัดเซลล์ผิวออกที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันถ้าผิวในส่วนนี้ยังคงสะสมอยู่ทั้งบนผิวหน้าและผิวกายจะทำให้เกิดความหมองคล้ำอย่างมาก ดังนั้นจึงควรเลือกใช้สครับผิวที่มีเม็ดบีดละเอียดและมีความอ่อนโยนมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือ glycolic acid ในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยกระตุ้นให้เซลล์ผิวถูกผลัดออกอย่างอ่อนโยนไม่ทำร้ายผิวโดยการสครับผิวควรอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งแบบเบามือ สาม เลือกครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพ ครีมกันแดดทั้งผิวหน้าและผิวกายคือส่วนสำคัญของการขจัดปัญหาความหมองคล้ำดังนั้นจึงควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพในการปกป้องสูงเพราะต้องเข้าใจว่าแดดของประเทศไทยอาจพาให้ผิวไม่ได้ง่ายโดยเฉพาะผิวของสาวๆดังนั้นจึงควรเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ทั้งการดูแลป้องกันและบำรุงในหนึ่งเดียวพร้อมการเลือกให้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไปและเป็นแบบ พี เอ พร้อมการทาครีมกันแดดทั้งผิวหน้าและผิวกายก่อนออกแดดประมาณ สามสิบ นาทีและควรต้องมีการทาซ้ำระหว่างวันเพิ่มเติมจึงจะช่วยทำให้ผิวไม่หมองคล้ำได้ง่าย สี่ มาร์กหน้าเป็นประจำ การมาร์กหน้าเป็นประจำทุกวันจะช่วยเร่งการฟื้นบำรุงผิวที่ถูกแสงแดดทำร้าย พร้อมเป็นการช่วยฟื้นฟูอย่างตรงจุดเพียงแค่ให้คุณเลือกมาร์กหน้าที่เหมาะกับปัญหาผิว โดยปัจจุบันมีมาร์กหน้าให้เลือกหลายสูตรและหลายราคาจึงเลือกซื้อได้ง่ายมากขึ้นเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องจะสัมผัสได้ถึงผิวที่กระจ่างใสนุ่มเนียนและถูกฟื้นบำรุงอย่างรวดเร็ว ห้า ใช้อุปกรณ์ช่วยกันแสงแดด แม้ว่าคุณจะใช้ครีมบำรุงผิวอย่างถูกต้องและใช้ครีมกันแดดตรงตามหลักที่ได้แนะนำไว้แต่เชื่อได้เลยว่าถ้าคุณจะมีอุปกรณ์ช่วยกันแสงแดดเพิ่มเติมทั้งผิวหน้าและผิวกายจะทำให้การรอดพ้นต่อความหมองคล้ำเป็นเรื่องที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน ดังนั้นเมื่อใดที่คุณจำเป็นจะต้องออกกลางแจ้งและปะทะกับแสงแดดโดยตรงแนะนำให้ใช้ร่มกันรังสี ยู วี การสวมใส่เสื้อผ้าแขนขายาวการสวมใส่หมวกและแว่นกันแดดจะช่วยลดปัญหาความหมองคล้ำได้ดีมากขึ้นเป็นสอง เท่า แสงแดดสุดร้อนแรงของประเทศไทยไม่สามารถทำร้ายผิวคุณได้เพียงแค่ทำตามทั้งห้าวิธีนี้อย่างต่อเนื่องรับรองว่าผิวของสาวๆจะขาวสว่างใสแบบสม่ำเสมอทั้งผิวหน้าและผิวกายการันตีได้ผลจริง ถ้าไม่อยากหมองคล้ำหรือผิวเสียจนกลายเป็นแก่ก่อนวัยทำตามได้เลยค่ะรับรองเห็นผลจริง